สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ไฮโซนิน ชนินทร์รวยมหาศาลไม่แพ้คนเก่าอั้ม พัชราภาถูกจับตามองทันทีสำหรับนางเอกซุปตาสาวอั้ม พัชราภาไชยเชื้อที่ล่าสุดบินไปพักผ่อนกับเพื่อนๆที่ประเทศฝรั่งเศสแต่งานนี้มีไฮโซหนุ่มนิน ชนินทร์เตรัตนชัยทายาทนักธุรกิจพันล้านผู้นำเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้ในอุตสาหกรรมและยังเป็นเจ้าของโรงแรมดังในพัทยามีค่ายมวยเป็นของตัวเองซึ่งตกเป็นข่าวกับอั้มไปร่วมทริปนี้ด้วยโดยจะไปร่วมฉลองวันเกิดของแหวนแหวนปวริศาเพ็ญชาติที่ปารีสและโพสต์ภาพบรรยากาศแบบรัวๆล่าสุดป๊อปคำเกษมเพื่อนสนิทของอั้มโพสต์คลิปสุดฟินลง ไอ จี Story โดยเป็นคลิปที่อั้ม พัชราภากำลังขี่หลังนิน ชนินทร์ทำเอาป๊อปที่เห็นโมเมนต์นี้ถึงกับแอบแซวถามว่าทำไมนะครับมันยังไงเห็นคลิปนี้แล้วทำเอาแฟนๆยิงจิ้นหนักมากไม่รู้ว่างานนี้จะมีลุ้นเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจหรือเปล่าอันนี้คงต้องรอดูกันต่อไปครับสำหรับไฮโซนินเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงเป็นลูกของคุณกิตติพงษ์เจ้าของบริษัทธีรชัยไพศาลเอนจิเนียริ่งจำกัดบริษัทนำเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าในอุตสาหกรรมรายใหญ่ซึ่งปัจจุบันไฮโซนินมารับช่วงต่อธุรกิจของครอบครัวคือบริษัทธีรชัยไพศาลเอนจิเนียริ่งจำกัดและเป็นเจ้าของโรงแรมยูพัทยาอีกด้วยไฮโซนินจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลและมาต่อที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และได้ไปเรียนต่อปริญญาโทที่สหรัฐอเมริกาและไปไต้หวันเพื่อเรียนภาษาจีนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Online ขอบคุณครับ